พ่อพระพิฆเนศเจ้า จอมโรงอากาผู้มีทรัพย์อัญมณี โปรยเงินโปรยทองโปรยโชคโปรยลาภให้ลูกให้หลานด้วยสุการโรกายศรีอริยเมตไตรปกปักรักษากายสังขารของลูกหลานพร้อมทั้งพ่อปู่แม่ย่าทั้งสิบสี่ห้องเข้ากระดาษที่ลูกหลานได้นำมาขึ้นหิ้งสักการะบูชาขอให้เกิดบุญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์และความปาฏิหาริย์ให้บังเกิดให้ลูกให้หลานคาบแก้วแหวนเงินทองขึ้นมาสกาตาเทวะณสถานมณฑลพิธีนี้ได้รับกันทุกคนทั่วหน้า ทองบังเกิด อิเกเสสัตตาโรภากายะอายุโรพัญจะวิมังเสเทโรนันตาตุเตภวะสัตตุโร โหตุสเมเทภุโรนันตาชัยยะชัยยะนักชาริติจงบังเกิด เปิดสักร้อยล้านพันล้านแสนล้านล้านล้านให้ทุกผู้ทุกนามทุกคนไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครที่มาร่วมในงานเจ้าพิธีในวันนี้อัตตาโรยกายเสรุรุรุนักชาริติอิชาปารุหุตุสักการิเจกตารุ รวยเอ้าเฮ้ปัง ฟัง ทั้งปีภาคมอน ขอให้ได้ทุกคน ทั่วกันกลับบ้าน